เอาโดนปาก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 เดี๋ยวดูซิดูซิ
จับดิ
เอาพูดยังพูดยังไหนดูซิ
ไหนดูดิดูดิ
อ่ะไหนดูซิเอามาเอาโดนเอาโดนปาก พูดยังอ่ะทีเนี้ยพูดยังอ่ะพูดยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยพูดยังพูดยังขนมเต็มปากอ่ะพูดยังโอ้ย อุ้ยอุ้ย
หากเราพูดถึงคำโบราณโบราณนะครับแน่นอนว่าคนไทยเราค่อนข้างจะมีความเชื่อในเรื่องพวกนี้สูงพอสมควรครับเช่นเดียวกับเรื่องราวนี้นะครับคลิปที่ทุกคนได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับใครมีลูกมีหลานแล้วลูกหลานไม่ยอมพูดเนี่ยนะครับเขาก็บอกให้เอาเขียดเอากบมาตบปากซิ จะได้พูดสักทีนะครับจนหลายคนเนี่ยแซวครับคลิปนี้บอกว่าเดี๋ยวจะเจอนะครับร้อยคำในหนึ่งนาทีนี่นะครับเนี่ยครับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเขามีการโพสต์ข้อความพร้อมกับคลิปวิดีโอนะครับระบุว่าไม่ยอมพูดใช่ไหมนี่นะครับในคลิปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแม่เนี่ยจับล็อกลูกล็อกนะครับส่วนพ่อเนี่ยเอากบ มาตบปากลูกครับตามความเชื่อของคำโบราณว่าเมื่อลูกไม่ยอมพูดเนี่ยลูกก็โตแล้วแต่ลูกไม่ยอมพูดสักทีหนึ่งนะครับทำไมถึงไม่พูดไม่รู้ก็เลยลองทำตามวิธีความเชื่อโบราณโบราณหน่อยสิเอากบตบปากลูกครับขณะที่ก็มีหลากหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับบางคนก็บอกว่า เออควรจะไปปรึกษาหมอนะในยุคสมัยนี้แล้วเนี่ยไม่ควรจะมาทำแบบนี้ ก็ลองไปดูคลิปครับ
ตัวใหญ่มาก มันหายใจไม่ออกหรือเปล่าไม่ร้องอ่ะ จะจับด้วย พูดพูดยังฮะ
พูดก่อน
พูดยังพูดยัง หนึ่งสิอ่ะพูดยัง เอาเอาโดนปาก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 เดี๋ยวดูซิดูซิ
จับดิ
เอาพูดยังพูดยังไหนดูซิ
ไหนดูดิดูดิ
อ่ะไหนดูซิเอามาเอาโดนเอาโดนปาก พูดยังอ่ะทีเนี้ยพูดยังอ่ะพูดยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยพูดยังพูดยังขนมเต็มปากอ่ะพูดยังโอ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ครับขณะที่มีคอมเมนต์เข้ามาสอบถามนะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนความความรู้ความเห็นกันนะครับใช้คำนี้ดีกว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยลูกเขาก็ไม่พูดเหมือนกันแต่เขาเนี่ยเลือกที่จะพาลูกเขาไปปรึกษาคุณหมอนะ ขณะที่เจ้าของคลิปเข้ามาคอมเมนต์ตอบครับบอกว่าน้องเนี่ยเข้าคอร์สพัฒนาการอยู่เรียนรู้ตามคุณหมอไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้เลยพูดได้ประมาณ สองสาม คำแต่ไม่เจ้ยแจ้วเหมือนคนอื่นครับเขาบอกว่าเดินผ่านร้านขายกบเนี่ยก็เลยขอทดสอบตามคำโบราณสักหน่อยนี่นะครับบางคนก็แซวบอกว่าเนี่ยในคลิปเนี่ยนะครับลูกเจ็บกบจุกพ่อสนุกแม่ขำ นี่ บอกพ่อแม่นะครับที่มีลูกแล้วหลายคนมาคอมเมนต์เลยครับบอกว่าผมเนี่ยเคยทำแบบนี้กับลูกตอนเด็กๆเนี่ยตอนนี้แทบจะกราบให้ลูกหยุดพูดนี่นะครับบางคนบอกกว่าจะพูดเนี่ยเลือดจะกบปากลูกก่อนไหม นี่ขณะที่บางคอมเมนต์ก็วิพากษ์วิจารณ์อีกมุมมองนะครับบอกว่า ไม่คิดว่าในยุคที่เทคโนโลยีมันเจริญก้าวหน้าไปแล้วเนี่ยนะครับจะมีเรื่องแบบนี้อยู่ เออก็แล้วแต่มุมมองครับก็ถือว่าเป็นความเชื่อนะครับถ้าทำแล้วสบายใจก็ทำไปครับแต่จริงๆเนี่ยก็ควรจะปรึกษาคุณหมอนะครับอาจจะเป็นเรื่องของพัฒนาการที่ล่าช้าหรือไม่ครับ